โอ้ เออจ้ะ โอ้ยมันมาขึ้นนะนะสองดวงเนี่ย มันทันได้ขึ้นวะนะนัด มันทันได้ตึงเนาะ ให้มันตึงขึ้นเดียวมันทันได้ตึง โอ้ ทายบ่ได้เลย มันบ่ขึ้น ปล่อยไปเก้าดวงแล้วพี่น้อง ขึ้นไปแล้วสี่ครับ มันบ่ตึงมันก็บ่ขึ้นนะเนาะ ตึงไว้ก่อนมันบ่ทันได้พอขึ้น นี่เด็กน้อยมางหานเทียนนี่พี่น้อง มางต้นกล้วยครับ นี่นะครับ นั่นนั่นนั่นสิขึ้นแล้วนะอันอันพุ่นน่ะสิขึ้นนะ มันทันได้ขึ้น นี่ครับมีสำเนียงครับผม นี่ขึ้นสุดท้าย แม่ขาวเพิ่นก็ว่า ได้แห่คือเก่าครับ
เอาเอาแล้วแล้วเดี๋ยวเจ็ดแม่เจ็ดเจ็ด แล้วแล้วเด้งไง
ท่านได้ขึ้นหัวหน้านัด เดินฝ่าเลยครับนี่ อายุหก เจ็ด แปดดวงเก้าไฟดับเลย มันทันได้พอขึ้นเนาะ
ยังขึ้นยากขึ้นช้า
เสียงกระโพกครับผม ไปแล้วครับผมเอา
พอใช้กินนี่นะรู้เรื่อง
เอา
เล็กหน่อยดีเดียว
โอ้ยอะไรเด็กหน่อยหนีเนานะ นี่ครับ นี่ครับ สารบ้านเฮาบรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ มีระเบิดต้นกล้วยตามเด็กน้อย สารตามเด็กน้อยต่างจังหวัดแหละครับ มึนเลยครับนี่ถ้าถ้าต้นกล้วยบ่หักนี่ถือว่าบ่นั่นเลยครับ เสียงกระโพกกับนี่ครับ ดังแห้งดังควายสมัยนี้นั่น ระเบิดต้นกล้วยต้นน้อยครับผม โอ้ดวงนี้คือขึ้นยากครับแม่ม เอามา มาแจกกันเบิดเสียท้องอ่ะ สิไปมันนี้สิไปไว้แต่ไล่แมวอ่ะ ข่อยว่าจูดดอกข่อย จะลูกยังไง
จุดไกลๆเลยจุดไอ้คน
ดึกเข้าป่าดึกเข้าป่า ขาดไปแล้วครับนี่ หาขอเด็กน้อยนะเด้อบัดนี้ นี่ครับ ถ้าบ่แล้วบ่หนีหรอกครับ เรียบร้อย ว่าปลาเทือนกับแม่นพี่น้องเอ้ยเล่นกันนี่แหละครับนี่ครับจานมันเฮาประมาณนี้ครับผม เป็นไปประมาณนี้ครับ จังซี่แหละครับเอามาหนีไว้ถ้าคอยไปจุดนั่นเนี่ยเขาเสียอ้นมาทีหลัง นี่แหละครับผมเอาคลิปนี้ก็อียาวซื้อครับผม หมดแล้วมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้เฮียเทียนครับผู้เฒ่าเพิ่นก็ย้านนั่นครับผม บรรยากาศในศาลา ไว้แต่มาจุดไรเนี่ยยังวะ จุดใส่แมวนี่เนี่ยนะ ซ้ำซ้ำสงครามนะครับ
หูดับ
ซ้ำสงคราม เดี๋ยวน้ำหมกโพ